เจ็ดย่านน้ำคู่ไทยทรงสยาม รอบทิศเสด็จตามทั่วด้าว พระชันษาเสด็จงาม เช่นสิขอนแห่ มหาประชาชนอาคราวชื่นด้วยพระบารมี ราชนีนาถแม้นมณีดวง แห่งพิภพเคียงสวงราชไส สยามเย็นล่มยิ่งสวง เพราะพระไทยนา ประเทศทั่วทั้งไกลใกล้แซ่ซ้องทรงพระเจริญ ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะ ข้าพระพุทธเจ้าผู้บริหารและผู้ปฏิบัติงาน การไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทย ฝ่ายปฏิบัติการภาคเหนือ